ขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา ปี 2025 นี้เรียกได้ว่าเป็นบทใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถ SUV ขนาดกระทัดรัดในอินเดียโดยเฉพาะกับ 3 รุ่นยอดนิยมที่หลายคนรอคอยอย่าง Hyundai Creta, Kia Seltos และ Tata Nexon ที่ได้รับการอัปเกรดอย่างกล้าหาญ รถ SUV ทั้ง 3 รุ่นนี้เป็นที่รู้จักกันดีในด้านการผสมผสานระหว่าง ดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ทันสมัยสมรรถนะที่แข็งแกร่งและความคุ้มค่าได้อย่างลงตัวและในปี 2025 นี้พวกเขาได้พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีก เพื่อมอบเหตุผลมากมายให้ผู้บริโภคได้ตัดสินใจเป็นเจ้าของ เริ่มกันที่ Hyundai Creta ปี 2025 การปรับโฉมกลางอายุในครั้งนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูทันสมัยและแข็งแกร่งมากขึ้น กระจังหน้ารูปแบบพาราเมตริกไฟหน้า LED พร้อม DRL และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่เพิ่มความสปอร์ตและล้ำอนาคต ด้านท้ายรถก็สวยงามมากขึ้นด้วยไฟท้าย LED แบบเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งทำให้มีความโดดเด่นบนท้องถนน ภายในห้องโดยสาร Hyundai ได้ยกระดับความหรูหราด้วยหน้าจอคู่แบบใหม่ หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบและจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อมวัสดุ soft touch และไฟตกแต่งภายในที่ทำให้รู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น Creta ปี 2025 ยังเพิ่มระบบ ADAS ระดับ 2 เช่นระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบตรวจจับจุดบอด เครื่องยนต์ยังคงใช้แบบเดิมเช่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5L เทอร์โบเบนซินและดีเซลแต่มีการปรับจูนให้มีประสิทธิภาพการใช้น้ำมันดีขึ้น และขับขี่นุ่มนวลขึ้น ต่อกันที่ Kia Seltos ปี 2025 รถรุ่นนี้ยังคงความสปอร์ตเหมือนเดิม พร้อมเพิ่มรายละเอียดที่ทำให้ดูพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้า LED แบบใหม่ กระจังหน้า Tiger Nose ที่ดุดัน กันชนหน้าหลังออกแบบใหม่ และล้ออัลลอยลายใหม่ที่เพิ่มความโดดเด่น ภายในห้องโดยสารยังคงเน้นผู้ขับขี่เป็นหลัก พร้อมจอโค้งพาโนรามาสไตล์พรีเมียมแบบเดียวกับรุ่นในตลาดโลก และมีการเพิ่มฟังก์ชันใหม่อย่าง ระบบสตาร์ทเครื่องด้วยลายนิ้วมือ เบาะหน้าแบบระบายอากาศ และระบบสั่งการด้วยเสียงที่แม่นยำยิ่งขึ้น แพ็กเกจ ADAS ก็ได้รับการอัปเกรดให้มีฟีเจอร์ที่ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันมากขึ้น และเครื่องยนต์ทั้ง 3 ตัวได้แก่เบนซิน NA 1.5L เทอร์โบเบนซิน 1.5L และดีเซล 1.5L ล้วนผ่านมาตรฐาน BS6 Phase 2 พร้อมพัฒนาให้มีอัตราเร่งดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น สุดท้ายกับ Tata Nexon ปี 2025 ที่พลิกโฉมใหม่อย่างกล้าหาญโดยได้รับแรงบันดาลใจจากรถต้นแบบ Tata Curvv ทำให้ Nexon มีลุคอนาคตแบบ SUV Coupe ไฟหน้า DRL แบบ LED พาดยาวเต็มด้านหน้าพร้อมกับกันชนหน้าที่คมเข้มและด้านท้ายรถที่มีไฟเชื่อมทั้งสองข้างเช่นเดียวกัน ภายใน Tata ได้ปรับใหม่ทั้งหมดพร้อมจอทัชสกรีน 10.25 นิ้วที่ลอยอยู่บนแดชบอร์ดเรียบหรู ปุ่มควบคุมแอร์แบบสัมผัส มาตรวัดดิจิทัลและพวงมาลัยแบบสองก้านพร้อมโลโก้เรืองแสง คุณภาพวัสดุในห้องโดยสารก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะช่องว่างระหว่างชิ้นส่วนและรายละเอียดต่างๆ ด้านเครื่องยนต์ Nexon ปี 2025 มาพร้อมขุมพลัง 1.2 L เทอร์โบเบนซินใหม่ที่จับคู่ได้ทั้ง D AMT และเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และยังมีรุ่นดีเซล 1.5 L สำหรับผู้ที่เดินทางไกลบ่อยๆ การขับขี่ก็พัฒนาเช่นกันด้วยระบบกันสะเทือนใหม่ พวงมาลัยที่เบากว่าเดิมและคันเร่งที่ตอบสนองได้ดีขึ้น ด้านความปลอดภัย Nexon ยังคงเป็นไฮไลท์ด้วยถุงลมนิรภัย 6 จุดเป็นมาตรฐาน และคาดว่าจะได้คะแนนความปลอดภัย 5 ดาวภายใต้มาตรฐาน Bharat NCAP ใหม่ล่าสุดพร้อมเทคโนโลยีเชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟนหรือสมาร์ทวอทช์ เมื่อเปรียบเทียบทั้ง 3 รุ่นแล้วว่าจะพบว่าทุกรุ่นมีคุณสมบัติเด่นไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ทันสมัย ดีไซน์โมเดิร์นหรือราคาที่แข่งขันได้แต่กลุ่มเป้าหมายอาจแตกต่างกันเล็กน้อย Hyundai Creta เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถหรูรอบด้านพร้อมตราสินค้าระดับพรีเมียม Kia Seltos เหมาะสำหรับคนที่ชอบความสปอร์ตและฟีเจอร์จัดเต็ม Tata Nexon เหมาะกับผู้ที่ชอบดีไซน์ล้ำอนาคต เทคโนโลยีทันสมัยพร้อมความปลอดภัยและความคุ้มค่าในแบบอินเดียแท้ๆ การแข่งขันในปี 2025 นี้จะดูเดือดขึ้นแน่นอน แต่สำหรับผู้บริโภคนี่คือโอกาสทองในการเลือกเป็นเจ้าของรถ SUV ที่เปลี่ยนเกมได้จริง ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดอัปเดตใหม่จากช่องของเรา หากต้องการคำบรรยายวิดีโอ คำค้นหาหรือแท็กเป็นภาษาไทยด้วยบอกได้เลยครับ